คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ Mango TV ค่ะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรมเลอเนซองนะคะ เพื่อมาในงานค่ะของบริษัทอเมริกันเอ็กซ์เพรสไทยจำกัด แต่งานนี้นะคะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าแขกที่มาร่วมงานนะคะ เขาได้แต่งกายย้อนยุคไปในยุคของเรอเนซองด้วย บรรยากาศจะเป็นยังไง เครื่องแต่งกายจะดูแปลกตาแค่ไหน เดี๋ยวตามเจี๊ยบไปดูกันเลยค่ะ ภายในงาน Unmask the World of Glamour นี้ บรรยากาศให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เราได้ย้อนกลับไปในยุคของเรอเนซองส์กับการแต่งตัวที่มีทั้งแบบเลิศหรูอลังการนำเสนอเครื่องแต่งกายหรูหราทำให้นึกถึงขุนนาง หรือสตรีสูงศักดิ์ของชาวตะวันตก เหมือนที่เราเคยเห็นในภาพยนตร์ย้อนยุคทำเอาหลายๆ คนตื่นตาตื่นใจกับภาพตรงหน้าค่ะ แถมงานนี้นะคะยังมีการขับร้องโอเปร่า การเต้นในสไตล์เรอเนซองส์และการประกวดการแต่งกายอีกด้วยล่ะค่ะ ส่วนรายละเอียดในงานนั้น ทางบัตรแพลตินัมอเมริกันเอ็กซ์เพรสได้นำเสนอสิทธิประโยชน์ใหม่ของบัตรแพลตินัมมีทั้ง Priority Pass ที่มอบสิทธิพิเศษในการให้บริการเลา วี ไอ พี มากกว่า หกร้อย แห่งทั่วโลก อินิมากับประสบการณ์การชมภาพยนตร์ ผ่านบัตรชมภาพยนตร์ฟรีของอินิมา เอส ไอ เอ็น เอ Overseas Insurance ที่มอบความคุ้มครองยามเดินทางไปกับกรมธรรม์ประกันภัย คิริมายากอล์ฟคลับเขาใหญ่ที่ให้อภินันทนาการในการใช้สนามอีกด้วยค่ะ ส่วนผู้ที่มาร่วมงานนั้นจะชอบและถูกใจกับบรรยากาศย้อนยุคเรอเนซองส์กันมากน้อยแค่ไหน รวมถึงประทับใจกับการใช้บริการบัตรเครดิตอเมริกันเอ็กซ์เพรสยังไงกันบ้างไปฟังกันค่ะ
นะครับ
ลูกเคยใส่เล่นละคร
เคยใส่ใช่มันมันเป็นชุดเหมือนชุดละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยฮะมากกว่านะครับแต่ใส่ออกไปงานยังไม่เคยใส่ <laughs> คือเป็นเป็นบัตรแรกที่ผมใช้ในชีวิตนะครับต้องยอมรับว่าเป็นบัตรแรกเพราะว่าตอนไปเรียนต่างประเทศคุณแม่ทำบัตรเสริมให้นะครับแล้วก็ใช้มาเกือบสิบปีมั้งครับจนจนเรียนจบกลับมาทำงาน
ที่ดีคือบริการดี มีอยู่ครั้งหนึ่งทำบัตรหาย ภายในสามวันก็ได้จริงๆ แล้วก็เผอิญยิ่งตอนนี้ลูกสาวอยู่ด้วย ก็เลยคิดว่าบริการดีแล้วลูกก็รู้สึกว่าเขาปรับปรุงแล้วก็พัฒนา service เนี่ยดีขึ้นมากๆเลย
ส่วนรัญชาบริบาลบุรีพันธ์และกิติชัยเตชะงามเลิศ ก็มาในลุคที่ดูงามสง่าจนเราอดไม่ได้ที่จะไปพูดคุยกับพวกเขาค่ะ
ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่าเอ่อทุกคนก็ให้ความร่วมมือแล้วก็แต่งตัวมาเรานึกว่าเราจะเป็นแบบสองคน <laughs> แต่ว่าก็มีคนหลายคนที่แต่งตัวนะคะ ก็เลยทำให้งานสนุกแล้วก็แล้วก็ดูมีสีสันขึ้นค่ะ
ความประทับใจเวลาเราเวลาเราไปต่างประเทศเราเราพกบัตร เอ เอ็ม เอ็กซ์ นี่เราก็สามารถใช้ได้ทุกที่นะครับ แล้วก็ได้รับการต้อนรับจากจากร้านค้าหรือว่าสถานที่ต่างๆ ค่อนข้างดีครับ
และสำหรับศรีสุภางมอลลิส ที่เธอทำเอาหลายๆคนต้องเลี้ยวหลังเพื่อหันมามองเธอให้ถนัดตา เพราะทั้งชุดและเครื่องประดับนั้นไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
จะเป็นลักษณะของธีมแบบพวกราชวงศ์นะคะ เป็นสไตล์แบบพวก princess อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นสนุกอะค่ะ เพราะว่าเอ่อมันมาเข้ากับบรรยากาศแบบของฝรั่งเศสนะคะ ก็ สนุกอะค่ะ <laughs> สิ่งที่มีประโยชน์มากก็คือว่า อย่างเวลาเราเดินทางเราซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการเอ่อ insurance ให้เราด้วยระหว่างเดินทาง
นอกจากบรรยากาศภายในงานจะสนุกน่าติดตามแล้วค่ะ ด้านหน้างานนะคะเขาก็มีพันธมิตรเป็นรถซุปเปอร์คาร์คันหรูมาเซราติค่ะมาโชว์นะคะ ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานได้มาถ่ายภาพกับรถหรูคันนี้เป็นที่ระลึกกันด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คนที่มาร่วมงานก็จะทราบกันแล้วค่ะว่าสิทธิประโยชน์ของบัตร Platinum อเมริกันเอ็กซ์เพรส ที่มีเพิ่มขึ้นมานะคะทำให้สามารถจับจ่ายใช้สอยและใช้บริการได้ครบครันมากขึ้นค่ะ และตรงนี้นะคะก็สามารถทำให้ผู้ที่มีบัตรเนี่ยสบายใจแล้วก็ใช้บริการนะคะได้อย่างถูกใจมากขึ้นด้วย อาทินันท์แก้วกนกถ่ายภาพ ดวงใจ สุธาไทยารักษ์ Mango Mojo รายงาน